เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเล็กไท แล้วคุณล่ะ
อีกหนึ่งช่วงรายการ Race Show และผมบีม ศรัณยูนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศของผมเองนะครับ ก่อนที่เอาไปทดสอบครับเมื่อเอ่อเมื่อเบรกที่แล้วได้ทดสอบ อาร์ แปดห้าศูนย์ อาร์ ที ที่ใส่กล่องแต่งของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย อาร์ ที นะฮะ ผลที่ออกมาคือวิ่งดีมากเป็นรถ touring นำขบวนที่ขับแล้ว happy นะฮะ ติดมือติดเท้าดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมา represent ในคันนี้ครับ นี่คือเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับ Tattoo Face ผมเรียกแบบนี้เพราะว่าหน้าแบบเป็น tattoo นะฮะ เป็นเอ่อเหมือนรอยสักอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสติกเกอร์นะฮะ ต้องขอบคุณร้าน r a p a c a นะครับ ที่จัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้ผม และขอบคุณการแต่งเครื่องทุกอย่างที่ร้าน เจ ซี Superbike โดยคุณคิมคุณโน้ตนะฮะ เอาละครับ S พัน อาร์ คันนี้ดูเผินๆ ก็ธรรมดา จริงๆแล้วมันก็ธรรมดาเพียงแค่ใส่ของแต่งไปเยอะนะฮะ เอาละครับ กับคันนี้นะฮะ ก็เป็นรถที่ผมใช้เองนะฮะ ปี สองพันสิบ นะครับ ปีเก่าแต่ใจไม่เก่า เพราะว่า modify เยอะนะฮะ ในเรื่องของประกับแฮนด์นะฮะ Rizoma ไอตัว Switch Racing นะฮะ เป็นของ Alpha Racing นะครับ ทั้งซ้ายขวา ปั๊มลายธงชาตินะฮะ มือคลัตช์ลายธงชาติ ปั๊มล่างเป็น เอ็ม โฟร์ นะฮะ เป็นรถที่ขี่มันนะ ผมพูดจริงว่า S พัน อาร์ ทุกคันเนี่ย ใครได้ลองแล้วเนี่ย ติดใจนะฮะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครขายหรอกนะฮะ ขายแล้วก็ต้องซื้อคืนกลับมา เพราะว่ารถมันดีจริงๆนะครับ ดูสิครับ รถมันดีจริงๆนะฮะ ดีทรงดีไซน์นะฮะ อันนี้ จานเบรกล่างเป็นของ Brembo นะครับ นี่เห็นนะดีไซน์ใหม่ๆอยู่ ของเก่าเนี่ยจะคดเยอะนะฮะ เพราะว่าถ้าขับขี่ในสนามบางทีใช้ความร้อนเยอะใช้ไปนานๆมันก็หมดอายุนะครับ ปั๊ม เอ็ม โฟร์ นะฮะ โช้ค Öhlins นะฮะ เป็นรถคอนเซปต์ดีๆนะฮะ อกล่างนะฮะ Limburger แค่อกล่างก็ สามหมื่นแล้ว กับฉายาของมันนะฮะ เจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยนะครับ ของแต่งเยอะนะครับ แต่ว่ามีคนที่เยอะกว่าเราเยอะนะฮะ เพราะว่าคนที่ขับ เอส อาร์ หรือว่าพวกบิ๊กไบค์เนี่ย โอ้โห เขาเรียกว่าใส่ของแต่งอย่างกับถูกหวยนะฮะ มึงยัดนักหนานะครับ ถามว่าได้ใช้ไหมเปล่าได้หรอนะฮะ นะครับ ครอบถัง Limburger เช่นกันนะครับ ไอชิ้นนี้มันก็หมื่นกว่าบาท แพงอะไร ถามนิดนึงนะฮะ อันนี้ตูดคาร์บอน อันนี้เอ่อบิดจาก eBay มานะครับ พอบิดจาก eBay ดิฟโง่ๆเนี่ย สามพัน เออ ดีว่ะนะฮะ ยาง Pirelli ครับ นะฮะ ครอบล้อหลังนะฮะ Limburger อันนี้ก็เหมือนกันเป็น dry carbon นะฮะ นี่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ อาร์ แอนด์ จี กันท่อไอเสียนะครับ ท่อ Akrapovic Full System แป้นเหยียบ Rizoma นะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ยงและพักเท้าในตัว อันนี้ก็ สามหมื่น กว่าบาท ครอบเครื่องนะฮะ คาร์บอน Limburger ชิ้นแค่นี้ก็เกือบหมื่นนะฮะ ครอบเฟรมหมื่นกว่านะครับ แล้วก็ท่อยางน้ำที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ย ผมคัดเลือกของ Samco นะฮะ ซึ่งเป็นท่อยางน้ำที่ ทนแรงดันได้สูง แล้วก็มีวัสดุที่หนานะครับ ทำให้ไม่เกิดอาการรั่วซึม ตามอายุการใช้งานเลยนะครับ กันล้มกันล้มใส่ครบ นะฮะ และนี่ก็ไม่ลืมนะฮะ เรื่องของการเติมน้ำมันก็สำคัญนะฮะ เป็น กุญแจ safety นะครับ จากทาง Rizoma นะฮะ ก็ นะครับ ยังสะอาดอยู่ไม่มีสนิม พอล้างหมดนะฮะ ทนไม่ได้เห็นรถเน่านะครับ เบาะสั่ง eBay มาหนังคันทาร่า ไม่รู้จะสั่งทำบ้าอะไรเหมือนกัน นะครับ เจอฝนมึงก็ร้องแล้วนะฮะ อันนี้ก็นิ่มๆนะครับ เป็นผ้าลายเคฟลา ทำให้เหมือนแบบ Empower อะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ถูกครับ อันนี้ก็ประมาณ สามพัน นะฮะ ท้ายเป็น Hot Body นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวอุดเลย ไฟลงไฟเลี้ยวจะไม่มีละนะครับ ถ้าเป็น Hot Body จะมีไฟเลี้ยวอยู่ นั่นเองนะฮะ ทะเบียนตอนนี้ก็ไม่รู้จะแพงบ้าอะไรนักหนา แต่ก่อนให้กันฟรีเดี๋ยวนี้เบอร์หนึ่ง ห้าหมื่นห้า ถามเอาแล้วถ้าผมขายคุณเท่าไหร่ รับซื้อหมื่นเก้าครับ ไม่เกินนี้ เอาแล้วคุณขายเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้า อะไรอะฮะ สเตอร์หน้าหลังแต่งครับผม เอาละคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่ากับเจ้า เอส พัน อาร์ นั่นเองนะครับ ก็หมวกที่ใช้คงต้องติด GoPro ได้นะฮะ เอาหมวกเทพไปก็ไม่ไหวนะฮะ นี่วันนี้อะไร Born to be นะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศและสรุปดีกว่านะฮะ และฟังซุ้มเสียงจากเจ้า เอส พัน อาร์ อาร์ ของเรา รับรองว่าคุณผู้ชมสนุกแน่นอนครับ
Feel so good. You do that thing you do.
คุณผู้ชมครับบทสรุปเนี่ยนะฮะกับเจ้า เอส พัน อาร์ ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งครับ ก็ขับขี่สนุกสนานอย่างที่ผู้ชมเห็นนะฮะ ตอบโจทย์ทั้งรอบทั้งย่านรอบนะฮะ หรือว่าการเร่งแซงรถที่สุดยอดมากนะฮะ ผมต้องขอบอกว่าของผมปีเก่านะ ถ้าปีใหม่อย่างเช่นพวกปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็คงจะมีอัตราเร่งที่ดีกว่านี้ แล้วก็ขับขี่ได้มันกว่านี้ เดี๋ยววีคหน้าจะพาไปทดสอบครับกับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอช พี โฟร์ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันสิบสี่ นะครับ ของคุณบีโยทินเซียนไปเอามานะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทั้งในสนามแล้วก็ถนนนะครับ ก็ดูซิว่าเอ่อมันจะมันแล้วก็สมราคา หนึ่งล้านกว่าไหมนะ เอาละคุณผู้ชมครับ ขอบคุณที่ติดตามกับ Race Show นะฮะ เดี๋ยวชมภาพก่อนจะปิดท้ายรายการกันดีกว่า รับรองว่าสนุกแน่นอน ยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวขับขี่พร้อมกันดูหลายๆมุม รับรองว่ามันแน่นอนครับ